อาจารย์กินมาประทับใจ ครับ ครับมื้อนี้น้ำปลาร้าแกมารถหนึ่งกะเบิด พวกยิ้มเลยทั้งที่ ครับดีใจครับผม
มื้อนี้ จับปิงปอง
ครับผม
ปูให้แม่ครูเพิ่นจับสองลูก
ครับ
ให้ผมสมจิตร บ่อทองจับเก้าลูก สองลูกเก้าลูก
2 กับ 9
ค่ะ2 กับ 9เนาะค่ะ
จับออกมาเก้าลูกแล้วปูสิเลือกเอาแค่สามลูกของสมจิต
ครับผม
สิเลือกเอาสามลูกเด้อ
ครับ
จับปิงปองแล้วก็
รอติดตามนิดนึง
บังจะเฝ้าหนีไว้หลาย
ครับต้องเบิ้งต้องเบิ้งทุกช็อตเนี่ย
ต้องเบิ่งให้จบคันบ่จบบ่ได้
ครับ
ยังกับทางเด้อแค่เป็นแค่แนวทางเด้อ
บ่ได้ครับ ครับผม
แค่แนวทางไม่ใช่มอมเมา
ครับ
อย่างทั้งสิ้นนะ
ทุกสิ่งทุกอย่างครับพี่เขาไม่หลุดแหละครับ
โปรดใช้วิจารณญาณ
ทุกคนอยู่ด้วยความหวังมามื้อนี้กับทุกคนมีความหวังผมก็มีความหวังคือกัน
ครับ
ดวงไผดวงมันหมานไผหมานมัน
ครับผม
เอา จะเริ่มให้แม่ครูเราจับก่อนอธิษฐานแป๊บนึง
ครับผม
อธิษฐานก่อน
สาธุสาธุน้ำกันนะครับเด้ออธิษฐานครับตั้งจิตอธิษฐานขอโชคน้ำแม่ฮันนี่ไปน้ำกัน ครับผม ครับสาธุสาธุไปน้ำกันนะครับเด้อครับแม่ครูกำลังอธิษฐานขอโชคขอพรจากแม่ฮันนี่ศรีสานเฮาครับขอเฮาฟังมาน้ำกันทุกผู้ทุกคนครับทั่วโลกทั่วประเทศนั่นสิได้มากบ่ได้มากกะยา
ครับผม
นะครับอยู่ต่างประเทศครับกะหลายนะครับเนาะครับทั่วโลกเลยครับ
แตงโมมาอยู่กลางมา
แตงโมอยู่กลางแตงโมกูสูงๆอ่ะ
อยู่ตัวนั้นก็ได้
แตงโม
ให้นะ
แตงโมมาอยู่กลาง
ให้นะพุทธ
ครับอันนี้ตามผู้นะครับคนมอบหมายงานให้ครับประมาณว่าตั้งไปเด้
แตงโม อ๋อ
ครับก่อนสิมาก็ต้องขึ้นหัวก่อนเด้
ใช้วิจารณญาณในการรับชม
ครับต้องถามผู้ก่อน
เออนั่งหันละนั่งอยู่หันละ
พี่น้อง
เป็นว่าซุ่มซี่ซุ่มหาเฮ็ดครับ
เอาให้นี่ให้แม่ครูเพ่
ให้เนี่ยสองลูก
เตี้ยเจ้านางลง
เดี๋ยวอันนี้สอง ลูกก่อนนะคะ
ครับผม
อันนี้ให้เป็นแค่แนวทางนะคะเด้ออธิษฐาน
อธิษฐานเราเด้อ
น้ำกันค่ะแม่ครูให้เป็นแนวทางแล้วก็หยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้นนะคะเด้อ อันลูกที่หนึ่ง
ลูกที่หนึ่งครับผม
เสียงไทยปูเสียงไทยเอาไปให้นี่เอ้ย
ปูหยิบสองลูกก่อน
บนไว้แล้วบนไว้ได้ใจแล้วนะคะขั้นงวดหน้าขั้นใดนะคะเร็วๆวันที่1
ครับ
กุมภาพันธ์นะคะแม่ครูก็สิแก้บนที่เขาแต่ว่าอธิษฐานไว้ได้ใจแล้วนะคะ
ครับผม ครับ ครับผม
ลูกนี้ลูกแรกเอาบอก
ลูกที่แรกครับผม เป็นศูนย์ครับผมลูกที่แรกศูนย์อยากเขียนไหมในดอก
ศูนย์ลูกแรกศูนย์
ศูนย์นะครับเนาะ
ลูกแรกของแม่ครูเด้อนี่เด้อ
แม่พูดจับสองตัวเด้ ลูกแรกเป็นศูนย์ครับผม หกเด้อปูเด
อันนี้เอาบัด้นี้เอา
อ
<laughs> อันนี้ยัง
ลูกที่สอง ผู้ใดคิดว่าเป็นเลขใด
โอ้ยยิ้มกันแล้ว โอ้ยตัวที่ยิ้มเรายิ้มไปเด้อสามครับ
3 3
03 นะครับ
03
โอเค
03
3
03
03นะคะ
03
ค่ะ03นะคะ เอามาดีอาจารย์
ครับ03ครับ
จับมาเก่าอยู่ก่อนเดี๋ยวนี้มีอีกว่า
ครับวันนี้ให้อาจารย์สมจิตจับมาเกาลูก
เอาถาดมาว่างกันบัดนี้เอามาว่างกัน
03
ครับ
จับเนาะค่ะผู้ว่าให้จับเก่าลูก
ครับผมเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับเด้อ ครับเป็นแค่แนวทางครับใส่
ด้วยบุญบารมีการสะสมสร้างบุญนะคะอันนี้แล้วแต่บุญก็เฮานะคะแม่ครู่ให้เป็นได้แค่แนวทางและแม่ครู่ก็มาบนศาลแม่ฮันนี่นะคะว่าขั้นสู่ขั้นหมานขั้นแม่ครู่ ได้งวดนี้แม่ครู่ก็สิมาร่ำถวายจัดเป็นคอนเสิร์ตแล้วก็ถวายบานเลื่อนไทยนะคะ
ครับผม
สองงวดแล้วค่ะที่ใดมากค่ะ
แต่ว่างวดต่อไปคือบนนี้ในใจเยอะ
ค่ะวันนี้บนไว้ได้ใจแล้วค่ะงวดที่สามนะคะอันนี้คืองวดที่สามนะคะว่าหันพอดีแม่คู่โจกได้นะ อันจับได้ตัวได้ก็
03
77ตอนแรก
77ครับ
งวดก่อนนะคะ
ครับ77
มันออก477ท้าย3ตัวนะคะ
ครับผม
ค่ะบัดที่นี่ตอนแม่คู่อธิษฐานกับแม่ฮันนี่แล้วก็ไว้หนามาผู้บอกว่าอย่าลืมเก่าเกียรติเด้อ
ครับผม
เก่าเกียรติค่ะแม่คู่ก็ได้เว้าแต่ว่าข้าเจ้าค่ะผู้ใดผู้บอนะคะอันนี้ผู้กับบุญ
บุญให้บุญมั่นครับผม
ค่ะอันนี้ก็ บัดนี้ผู้ตา เพิ่นก็เลยให้อาจารย์สมจิตจับเก่าลูกแล้วก็ให้แม่ครู่เสียงไทายเป็นตัวแทนของปู่ตาแล้วสิอธิษฐานคือเราค่ะให้แม่นๆนะปู่ <laughs> บอกกับปู่ก็แบบ เพียงไทายนี่คือลูกที่หนึ่งนะคะ ที่คัดมาเกา
เอา1 ใน 3
ปูเอาแม่นๆเด้อปูที่ได้เฮ็ดได้สร้างต่อไปทั้ง หลายอย่างค่ะ ต้นแม่
จะได้เลย
ลูกนี่อ่ะลูกแรก
ครับรุนแรงมัน2ครับ
สองค่ะสอง ลูกแรกที่สองค่ะ เลี้ยงไว้ เลี้ยงไว้
เลี้ยงไว้ครับเลี้ยงไว้หลักหน่วยครับสีขาวนะ
คือนี่ตัวแรกนะคะ ตัวที่สองนะคะ ลูกมันก็ดีเลย อย่าสั่นแหม ตัวนี้ศูนย์
ครับศูนย์มาแล้วบัด
20
ศูนย์แล้วปูเอาแม่นๆปูเอาแม่นๆให้ลูกให้หลานเพิ่นได้เฮ็ดได้สร้างน้ำได้ ด้วยบุญบารมีทั้งแม่ฮันนี่ให้แม่ผู้ใด ได้ไปช่วยสร้างข้างนอก ตัวนี้คือหนึ่ง
201
ค่ะ201
สุดๆนะครับ201เนาะ
กับ03
ครับ
201
กับ03นะคะที่แม่ครู่หยิบจับนะคะ
ครับ
ให้เป็นแนวทาง
ครับผม
201 กับ 03 นะครับ
คือว่าจังซี่บัด
ว่าอย่างไรครับ
16ว่าซั่น
16
16
16นะครับ16เลยครับเด้อ
16
16เลยครับเด้อ
16
ครับอ่ะปูไว้ออกมาประธาน
ตามแม่ครูก่อนชิงก่อน นี่เอาให้ชัดๆเลย
206 201 16กับ03ครับ
ครับ
ขาวนะคะที่ปูให้ไว้ก็คือค่ะ16 90 60ค่ะเพราะว่าผู้เขาบอกแล้วค่ะว่าผู้ตาให้เน้นๆบ่ได้ค่ะเพราะว่าลูกหลานพอมันหลายค่ะ
อ๋อ นี่คือก่อนที่จะมาเนาะ หยิบ
อันนี้คือให้อยู่ที่สำนักเหรอคะ
มี09กับ 60กับ19
จับสลากกินแบ่งรัฐบาลเลยค่ะ
อ๋อครับ
09ไอ้90 60 19พ่อสมจิต
ปังทุกคนนะคะ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับผม